เนี่ยนะคะ วันนี้พี่แอนตรวจแปลงเนี่ยก็เจอที่เป็นไวรัสแบบนี้นะคะ ไวรัสเนี่ยเกิดจากแมลงปากดูดนะคะ แล้วก็สามารถเจอได้ทุกช่วงวัยของการปลูกมะเขือเทศเลยนะคะ พืชตระกูลมะเขือเทศ มะเขือพริกอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของปัญหาของไวรัสเยอะนะคะ จากแมลงปากดูด เพราะนั้นพี่แอนก็จะต้องรีบถอนออกก็ถอนออกไป หลายต้นแล้วเหมือนกันนะคะ ทีนี้ เราก็ต้องรักษาต้นต่อไปโดยการพ่นชีวภัณฑ์นะคะ ในกลุ่มที่ป้องกันแมลงปากดูดนะคะ การติดกาวเหนียวนะคะ แล้วก็ ไม่ให้ลามไปต้นอื่นต่อ โดยการที่ต้องพยายามควบคุมแมลงพวกนี้ให้อยู่ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนเย็นพี่แอนก็ต้องให้พี่ตีมาพ่นชีวภัณฑ์นะคะ กลุ่มของบิวเรียบาเซียนานะคะ ก็ต้องพ่นติดๆกันเลยค่ะ ช่วงนี้จะเว้นแบบหรือประมาทไม่ได้เลย ไม่งั้นไม่เหลือแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมันจะลามลามไปหมดเลยนะคะ อย่างต้นนี้ก็เริ่มมีอาการหน่อยๆนะคะ อันนี้ยังไม่มีอาการอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ แต่มีหนอนอีกแล้ว ขนาดว่ามีโรงเรือนก็มีหนอนนะคะ ทุกคน โอ้โห การดูแล พืชผักแบบอินทรีย์เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็ต้องดูแลแบบเผลอไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ปัญหาจะเยอะมากหลายทางมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนอนไวรัสต่างๆ แล้วก็ เพลี้ยต่างๆ รวมถึงโรคทางดินโรคทางอากาศอีกนะคะ ต้องดูแลแบบใกล้ชิดมากจริง ไม่งั้น ไม่เหลือหรอนะคะ ก็พยายามรักษาที่เหลือให้ได้มากที่สุดนะคะ และอันนี้ก็เป็นเชื้อราบิวเรียบัสเซน่านะคะ เป็นเชื้อราที่ช่วยในเรื่องของแมลงปากกัดปากดูดนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มของแมลงหวี่ขาวเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้ง พี่แอนก็ใช้มาตลอดนะคะ เพราะมันยังคงเป็นยี่ห้อเดียวที่พี่แอนเชื่อมั่นในเรื่องของ ความปลอดภัยนะคะ ของเกษตรอินทรีย์เกษตรออร์แกนิกนะคะ สามารถใช้ได้ในเกษตรออร์แกนิกที่ต้องการใบรับรองของ Organic Thailand เนี่ยค่ะ เอ พี เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ได้รับการรับรองจาก ไอ เอฟ อาร์ โอ เอ็ม นะคะ แล้วก็ ไอ เอส โอ นะคะ เพราะนั้น เชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยได้เป็นชีวภัณฑ์ที่พี่แอนใช้มาตลอดนะคะ ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงฉีดพ่นป้องกันอยู่เรื่อยๆ ปัญหาคือ ถ้าเราไม่สม่ำเสมอเมื่อไหร่เนี่ยค่ะ มันก็จะเปิดโอกาสให้แมลงเพลี้ยพวกนั้นมาทำลายพืชของเรา วันนี้พี่ตีก็ฉีดพ่นเหมือนเดิมค่ะ ด้วยอัตราการใช้นะคะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ หรือประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะน้ำที่ใช้ก็ต้องเป็นน้ำที่ผ่านการพักคลอรีนแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นน้ำประปาที่พี่ตีพักไว้ในโอ่งนะคะ พักคลอรีนไว้แล้วก็จะใส่ไป สามช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นบัวขนาดเกือบยี่สิบลิตรค่ะ อ่า แต่ว่าจะผสมอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อย ตีๆให้ละลายก่อน แล้วก็ค่อยค่อยใส่ในถังพ่นนะคะ สามช้อนโต๊ะแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้พี่แอนจะฉีดพ่นบ่อยหน่อยนะ เพราะว่า แมลงเยอะมากค่ะ อ่า ตีเสร็จแล้วก็ใส่ลงถังพ่นแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนเดิมอะค่ะ ทุกคนในกลุ่มของแมลงเนี่ย แล้วก็การป้องกันพี่แอนก็เกษตรอินทรีย์เนาะ เราก็ทำได้แค่วิธีการจัดการด้วยวิธีธรรมชาติ แล้วก็พึ่งพาชีวภัณฑ์ได้นะคะ แล้วก็เน้นการทำต้นพืชให้แข็งแรงนะคะ แต่ในเมื่อสภาพอากาศในบางสิ่งบางอย่างเนี่ย แดดไม่มีเลย ครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เกษตรอินทรีย์ทำงานยากกันมากนะคะ พื้นที่พี่แอนเองก็ไม่ต่างจากทุกคนเจอปัญหาเยอะมากนะคะ เพราะว่าพืชผักมันไม่แข็งแรงเพราะอะไรสภาพอากาศมันแปรปรวนในหนึ่งวันเนี่ยมันมีสามฤดูกาล <laughs> ตอนนี้พี่แอนเจอทั้งลมแรงฝนตกตลอดแดดไม่มีพืชจะเอาอะไรมาแข็งแรงเพราะเขาไม่มีแดดใช่ไหมคะเขาก็เลยไม่มีภูมิต้านทาน ไม่มีพลังในการที่จะทำให้พืชแข็งแรงเลย แดดไม่มีก็เลยอ่อนแอโดนโรคโดนแมลงรุมเร้าได้ง่ายนะคะ ก็ทำได้เท่านี้นะคะ ป้องกันไม่ให้เขาลุกลาม อย่างน้อยก็ให้เหลือรอดให้เราได้กินได้ขายบ้างนะคะ อ่าแล้วตอนนี้นะคะ ยิ่งมะเขือเทศของพี่แอนเริ่มติดดอกแล้วนะคะ แต่จริงๆวันนี้ชีวภัณฑ์เนี่ยสามารถพ่นได้ทั้งวันเลยเพราะเขาไม่มีแดดเลยนะคะ แต่วันนี้เราก็เพิ่งมีเวลาเนาะเนี่ยการที่ไม่มีแดดเนี่ยค่ะ มันทำให้มะเขือเทศของเราอะสังเคราะห์แสงยากนะคะทำให้เหมือนเขาขาดสารอาหารทั้งที่จริงๆแล้วอะต้นเขาก็ดูสมบูรณ์ดีแต่ดอกร่วงอย่างเงี้ยหมายความว่า สภาพอากาศก็มีส่วนนะคะ แล้วก็การที่เราจะเสริมในเรื่องของธาตุอาหารรองในส่วนของพืชผลเนี่ยค่ะ ในสายเกษตรอินทรีย์อ่ะมันก็ ก็ทำได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะพี่แอนก็เพิ่มพวกโดโลไมต์โดโลเมติกมานนะคะ แล้วก็กลุ่มน้ำหมักต่างๆ ที่จะมาลดให้กับเขามีการ top ปุ๋ยนะคะ ชีวภัณฑ์ที่พ่นเนี่ยค่ะ เป็นการพ่นเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้ แมลงหวี่ขาวอ่ะมาแทะยอดอีกนะคะแล้วพี่แอนก็มีการติดกาว แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะขยับขึ้นอีกนะคะ จะขยับพี่แอนยังไม่ได้มีเวลามาขยับนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็น เป็นแปลงทดลองครอบแรกของพี่แอนจริงๆในกลุ่มของพืชผลนะคะ เพราะพี่แอนเนี่ยก็ถนัดแต่นู่นค่ะ สลัดเห็นไหมคะพี่แอนนะถนัดแต่พืชผักที่เป็นสลัดมาตลอด เพิ่งจะมาเริ่มมะเขือเทศโรงเรือนหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ เพิ่งจะมาเริ่มแตงโม เพิ่งจะมาเริ่มอย่างอื่นที่เป็นพืชผลที่หลายคนก็ request มาอยากได้นะคะพี่แอนก็มันยังไม่ได้เก่งนะคะ ทุกคนในเรื่องของการคุมน้ำการให้ปุ๋ยในการดูแลมะเขือเทศ เดี๋ยวพี่แอนก็จะพยายามมาอัปเดตคลิปให้กับทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ ว่าพี่แอนเองเนี่ยก็ยังคงดูแลแบบแนวเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธาตุอาหารพืช แล้วก็ชีวภัณฑ์จาก เอ พี Apply Chem นะคะ ก็ยังคงเป็นบริษัทที่พี่แอนใช้อยู่ อยู่เป็นประจำนะคะ ในเรื่องของกลุ่มแมลงแล้วก็โรคพืชนะคะ